สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่ม กรรชัยถึงต้องสอนเกรียนคอมเมนต์บอกดูมีความสุขที่ผู้กำกับโจ้กลายเป็นจำเลยสังคมยังเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องกับกรณีของผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ที่ก่อเหตุเช้าวงการสีกากีเนื่องจากรีดไถเงินผู้ต้องหาสองล้านแต่ไม่ได้สุดท้ายจึงทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาจนถึงแก่ชีวิตแน่นอนว่าด้วยความที่คดีนี้เป็นเรื่องใหญ่จึงทำให้หลายๆสำนักข่าวและหลายๆผู้ประกาศข่าวนำเสนออย่างต่อเนื่องซึ่งหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังก็ได้นำเสนอข่าวนี้อย่างต่อเนื่องเช่นกันแต่แล้วดันมีเรื่องราวที่ทำให้เจ้าตัวถึงกับอึ้งกลางรายการเมื่อขณะที่หนุ่ม กรรชัยกำลังดำเนินรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวีอยู่นั้นจู่ๆก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แบบหลุดโลกโดยในคอมเมนต์นั้นหนุ่ม กรรชัยได้พูดออกมากลางรายการสดเลยว่าหนุ่ม กรรชัยดูมีความสุขมากที่ได้ช่วยให้ผู้ต้องหากลายเป็นฮีโร่และทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งปฏิบัติหน้าที่กลายเป็นจำเลยของสังคมหลังจากที่อ่านข้อความดังกล่าวเรียบร้อยทั้งมดดำคชาภาและรถเมล์คันหนึ่งนิดต่างบอกว่ามันคนละประเด็นซึ่งหนุ่ม กรรชัยจึงได้ขยายข้อความนั้นให้ฟังแบบชัดๆว่าคือเขากำลังจะบอกว่าผมดูมีความสุขที่ผู้ต้องหากลายเป็นฮีโร่และผู้กำกับโจ้ต้องกลายเป็นจำเลยของสังคมขณะเดียวกันแองจีได้พูดเสริมขึ้นมาว่าหรือนี่จะเป็นการเรียกทัวร์ให้มาลงที่ account เฟซบุ๊กนี้จากนั้นก็จะให้ชาวเน็ตเข้ามาดูแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อทีหลังแต่ว่าทางด้านหนุ่ม กรรชัยก็ได้อธิบายให้ฟังแบบชัดๆว่าพี่ไม่รู้ว่าน้องต้องการอะไรแต่ถ้าน้องคิดแบบนี้จริงๆนะชีวิตน้องต้องนำมือไปเดินแทนเท้าแล้วนำเท้าชี้ฟ้านะเชื่อพี่คือน้องมีความคิดแบบนี้ไม่ถูกต้องคือผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่คือตรรกะมันไม่ได้นะแบบนี้ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราก็ไม่ได้ไปกล่าวโทษนะถ้าเป็นเรื่องจริงคือเขาไปรีดเงินสองล้านและทำร้ายผู้ต้องหาที่จริงผู้ต้องหาคนนี้เขาถูกจับแล้วซึ่งสามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้ไม่ใช่จะไปทำร้ายเขาจนเสียชีวิตคือมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ